สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกมอะไรวะ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Hat Man Shadow Ward นะครับเป็นเกมสยองขวัญนะครับ <laughs> คนกันเองเล่นกันเองนะครับทีมงานเราส่งเข้ามาให้เราเล่น <laughs> แม่งแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเกมมันเป็นยังไงตามสไตล์เรานะครับเราจะเข้าไปดูด้วยเราจะเข้าไปดูพร้อมกันเลยว่าเกมมันเป็นยังไงไป เราจะเป็นใครเป็นพ่อสิ <laughs> อันนี้ <coughs> จากที่ได้รับการ รับชมมาก็คือ ลูกมันหายนะครับลูกมันหายออกจากสถานที่แห่งนี้แล้วก็ เหมือนต้องมาหาลูกกันแหละครับลูกหายไปทั้งคน ทำไมจะมาตามหาไม่ได้แล้วทำไม เมาส์เร็วจังวะ อ่ะรีซูมไป แม่เจ้า ไม่เห็นมีใคร อยู่แถวนี้เลย แล้วเมาส์เร็วขนาดนี้นี่จะเอาอะไรไปรอดครับผม <laughs> เราขึ้นแบงค์บนก่อนนะครับเกมนี้สามารถจบได้ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ ทำไมลูกฉันหายไปทำไมฉันจะมาที่นี่ไม่ได้ จะมาห้ามเราได้ยังไง ลูกกูหายไปทั้งคนนะจ๊ะ อันนี้ห้องน้ำไม่น่ามีอะไรแล้วแบบว่า เมาส์มันปรับความเร็วไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับคนที่ดูแล้วเวียนหัวผมจะพยายามเล่นให้ช้าที่สุดแล้วกันอ่ะ รูปนี้ช่างน่ากลัวเหมือนมีใครกำลังยืนมองอยู่ อุ้ยจะอัพ <laughs> เอาแล้วเหรอ บินไปเลย ยังกระไซเลนฮิลตอนนี้ยังกดอะไรไม่ได้นะครับโฮลี่ <laughs> พระเจ้า ที่นี่มันดูไม่สนุกเลย กด J เพื่อเปิด
I'm lying awake in bed, my neck sore from sleeping on one pillow. I asked for
แล้ว เดี๋ยวนะ เก็บไฟฉายกด I เพื่อดู inventory โอ้โหแล้ว ต้องเป็นอย่างนี้เลยเหรอ มือเปล่า แล้วมันเปลี่ยนโอ้โหแล้วอะ เชี่ยรีบไปไหน โอ้ you miss something oh my god oh oh yeah oh oh shit <laughs> แล้วมันก็ตามอย่างนี้โอ้โอ้โอ้มึงใจเย็นๆโอ้ you miss something what แล้วมันคืออะไรอ่ะ แล้วกูมิดอะไรล่ะพลาดอะไรไปหรือไร ในนี้ก็มีแค่นี้ แล้ว มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ แล้วyou miss โอ้เดี๋ยวช่วย โอ้ เออ แล้วฆ่ามันยังไง You miss something oh my god อ๋อเก็บกระดาษ พระเจ้า ต้องทำขนาดนี้เลยหรือนี่ เปิดได้แล้วสินะฮะ เก็บได้3อัน ถ้าเก็บกระดาษครบ5อันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้แบบว่ายังไม่หายไข้แบบเต็มพิกัดนะครับ <laughs> เสียงอาจจะไม่เต็มเท่าไหร่นะ ขี้มูกนี่ยังเต็มจมูกกำ ต้องหากระดาษอีก2อันงั้นเหรอ อย่ามาดูถูกสายตาอันเฉียบคมนะครับ น่าจะอยู่แถวนี้ มันเดินถอยหลังแล้วมันช้าลงนะครับเนี่ย เราไม่สามารถวิ่งถอยหลังได้ แสดงว่าผีนั้นกลัวไฟฉายหรือไม่ เดี๋ยวนะ game designer <laughs> special thanks อ๋อ นี่กูต้องรู้ด้วยหรือ หรือว่านี่จะเป็น safe room ไม่ใช่ safe house เฮ้ยเจ้าตกใจอะไรนี่ ตกใจพัดลม ผมเกลียดเกมที่ผีมัน random จุดเกิดมากเลยครับ ผมจะบอกให้ มึงอย่ามาแห่สิ นี่ต้องไปหาขวานแน่นอน <laughs> ทำไมถึงรู้งั้นเหรอ ผมก็ผ่านตามานะสิ ไปดูมานะครับ แต่ว่า <laughs> ไปดูมาแค่ว่าต้องใช้ขวานสับน่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าขวานอยู่ไหน ไอ้บ้า ขวานอยู่นี่ไง เราต้องกด I อีกหรือไม่ ต้องกด I ด้วย มึงจะตายเพราะเอากด I ไม่ต้องเหรอ ไม่ต้องกด I อย่างนั้นเหรอ เอาแล้วขวานอยู่ไหนอะ ฮัลโหล ขวานน่ะ มันดูแข็งแกร่ง นี่ไง ไอ้ยากด7เลยเหรอ มึงจะ มันมีปุ่ม Quick Time ไหม แบบว่ากดเร็วๆอ่ะ โอ้เอาก้มได้ด้วยเหรอ ก้มทำไมเนี่ยอยากจะรู้ <laughs> เปิด อ่ะ ขวานจ้ะ ฮัตชิว จามจาม <laughs> โอ้โห จามแรงเหลือเกิน อ่ะ เอาไฟสายมา ไฟสายมา หุยชอ ใจเย็นๆนะลูกนะ <laughs> ทำไมเราต้องมาคนเดียวครับ ลูกเราไม่ได้หายไปคนเดียวนี่ อันนี้น่าจะหายไปทั้งบางเลย ทำไมไม่ตามคนอื่นมาด้วย เป็นผมนี่ผมโทรศัพท์เรียกตำรวจแล้วเนี่ย แล้วนี่มันอะไรกัน ต้องหากระดาษอีก2แผ่นแล้วจบเกมใช่หรือไม่ครับ เอาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วห้องแคบๆอย่างนี้ เฮ้ย ใครเป็นเมน โอ้ โอ้ ว่างเปล่า ใจคอไม่ค่อยจะดีนะครับแบบนี้ แต่เมื่อกี้บอกว่าจะค่อยๆเล่นนะ หันไปซะแบบ คนถ้าตั้งใจดูนี่ป่านนี้นี่อ้วกไปแล้วเนี่ย โอ้แล้วแบบว่า สวัสดีวิวแชร์ อุ้ยชิตกใจ มันคงไม่แปลกสินะ ถ้ากูจะหลงนะ <laughs> โอ้ย เอาละครับผม ขนาดเล่นเกมที่มีแผนที่ยังหลงเลยครับผม เราจะตรงไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย แล้วใครมา เขาเรียกว่าอะไรนะ อัลตราซาวด์เหรอ ไม่ใช่ เชี่ยแม่งมาแล้วว่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว อีกหนึ่งแผ่น อ๋อ ผมว่านะ มันมาแล้วแน่เลย โอ้ต้องรีบแล้วครับผม ผมไม่อยากตาย ฮัลโหล เปิดไม่ได้ Click to open ต้องใช้มือเหรอ เชี่ยแล้วกว่าจะเปิด รบกวนช่วยปิด Inventory ได้หรือไม่ Click to open โอ้โห เราต้องไปแบบว่าเอาหน้าติดกับกรประตูครับ มันถึงจะเปิดอ่ะ ดูดิ ถ้าผีมันรอดมานี่กูหน้าสั่นเลยนะ <laughs> เอ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ ทำไมทำอย่างนี้เล่าท่าน เกมท่านเนี่ย มันจะประหยัดทรัพยากรเกินไปแล้วนะ This is real This is not real มันไม่จริง โอ้ ฟ้าวอยู่ แล้วจะได้ต่อหอ
I'm lying awake in bed, my neck sore from sleeping on one pillow.
<laughs> อ๋อ เก็บ อันนี้มาจะได้รู้เรื่องราวเหรอ
I asked for another, but
ถามว่ากูอยากรู้เรื่องไหม แล้วกูต้องทำยังไงต่อไป เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขอใช้สัญชาตญาณในการตามหาลูกก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวค่อยกลับมาอ่าน มันน่าจะต้องเดินไปเรื่อยๆนี่แหละครับผม ไม่น่าจะอะไรมากมาย แต่ว่าของใน Inventory มันช่างเยอะเหลือเกินนะครับ เพราะว่าเปิด Inventory มาไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันกดข้าม Inventory ไปได้เลยนะไม่หมายถึงกดแบบว่าเช็ดเคใครมาขี้ตรงนี้ไม่มี หมายถึงไม่ต้องปิด Inventory ก็สามารถใช้คำสั่งกดอะไรพวกนี้ได้ เชี่ยแล้วไง <laughs> หลงแล้วไง นี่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 ยังไงกันเนี่ย โอ้โห แล้วอลังชาง <laughs> ผมมาจากตรงไหนอะลืมไปแล้วเฮ้ยเชี่ยมันต้องใช้ไฟฉายทำอะไรมันได้สักอย่างดิ โอ้แล้วมึงอยู่ไกลขนาดนี้แล้วกูจะฆ่าเข้าไปสำรวจได้ไงเนี่ยอ้อไฟฉายนี้ไม่ต้องกระพริบขนาดนี้ก็ได้นะ มันก็รีบๆเปิดเซ แล้วมันก็ไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยนะ เชี่ยแล้วไง โอ้ยไม่สำรวจแล้วได้ไหม โอ้ หาเซ็งเงา เออ นะขอดูหน่อยดิ ขอใช้เวลาหน่อย มัน เกมมันเล่าเรื่องผ่าน หนังสือพวกนั้นนะครับแล้วผมมาจากทางไหนอ่ะ <laughs> หายไปนานเกินเกมมันเล่าเรื่องผ่านกระดาษพวกนั้นนะครับเฮ้ยเชี่ย เมื่อกี้มึงร้องเป็นเสียงผู้หญิงมึงเป็นผู้ชายมึงลืมแล้วเหรอ เกมมันเล่าเรื่องผ่าน ตัวหนังสือนะครับซึ่ง เราต้องเก็บกระดาษพวกนี้เพื่อที่จะ ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆในเกมนะครับซึ่ง แม่งไม่ใช่ทางกูเลยเดี๋ยวผมจะมาวิ่งแบบว่า รวดเร็วเพื่อ ลองดูว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้ไอ้เชี่ยไออยู่ตรงไหน แล้วเลข7อยู่ตรงไหน เลข7จ้ะ เลข7อย่าดื้อสิจ้ะเลข7กด7ไม่ได้หรอ ขวาน ขวาน จีเอาขวานนั่น มาสวบ นะครับเราต้องหากระดาษไปเรื่อยๆเพื่อสืบว่าลูกของเราไปไหนเพราะว่ากระดาษมันเป็นเหมือนตัวโน้ตที่ลูกเราทิ้งไว้นะครับ โอ้โหเมื่อกี้ไม่มีแบบนี้นี่ แล้วเราจะไปหาเจอได้ทุกอันได้หรือไม่ซึ่งไอตัวนั้นมันก็ ตามเรามาตลอดนะครับ เอ้ยมันแรนดอมห้องเหรอเมื่อกี้มาไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ ผมว่าวิ่งไปเรื่อยๆห้องมันน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่าตอนนี้แม่งโคตรอยากอ้วก <laughs> วิ่งเร็วไปหน่อยแต่ถ้าไม่วิ่งเร็วแบบนี้ก็มีแต่ตายนะครับ โอเค ไอเกมไม่มีแผนที่แบบเนี้ยนะ มันช่าง ไม่น่าเล่นเหลือเกิน โอเคครับไปต่อ ม่านไง อ๋อถ้ามันมีเสียง นี่แสดงว่ามีกระดาษอยู่ใกล้ๆนะครับ เราต้องเก็บกี่อันวันนี้ แล้วแบบว่ากระดาษมันหาเจอง่ายกว่า Slender ก็จริงครับแต่ว่า <laughs> จำนวนในการเก็บมึงเยอะไปไหนอะฮัลโหลสวัสดี คุณกระดูกคุณกระดูกจมน้ำตายแล้วเหรอ โอเคครับไปต่อ แล้ววิ่งก็เหมือนจะต้องใช้ ใช้เวลาในการออกตัวนะครับ <laughs> แม่งแบบว่า กว่าจะวิ่งได้แม่งโคตร ใช้เวลาสักประมาณ2วิแล้วค่อยวิ่งนะครับ ผมว่ามันน่าจะใช้อะไรได้มากกว่านี้เฮ้ยมันซึบซึบซึบว่ะนี่แน่ โอเคครับ คิดว่าน่าจะหา3ชุดมั้ง เพราะว่าชุดเหลืองเนี่ยชุดกระดาษสีเหลืองเนี่ยมันก็เริ่มจะดุละ ทำไมกูเจอแบบนี้เลยล่ะ ทำไมเจอแบบถี่ยิบ เดินแบบไม่ต้องกลัวหลงนะครับเกมนี้ผมคิดว่า น่าจะไปข้างหน้าอย่างเดียวนะ มันไม่น่าจะ มีจุดสิ้นสุดนะครับ <laughs> คนนี้เริ่มลุกละโอเค แล้วก็ ได้ยินอะไรไหมฮะ ทำไมผมได้ยินนะฮะ โอ้โห สู่บต้องเล่นจะอี้เลยนะโอ้โห <laughs> รู้สึกว่าจะกลับมาห้องที่เราเคยมา เช็ดเคแล้วมีข้างล่างด้วยเหรอจ๊ะ โอเค ยิ่งห้องแปลกประหลาดนี้เรายิ่งอยากไปนะครับ เฮ้ย โอ้ this is a radio เขาบอกว่าฟัง30วิแล้วเราจะได้ achievement นี่ใช่ไหม เราจะอยู่ฟังไหมอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยแต่ว่าแบบว่าอยากได้ achievement อะขออยู่ฟังสัก30วิได้ไหม ตึงตึงตึง ตึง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  อยู่เฉยๆไม่ดีนะครับเอาเป็นว่าขอไปก่อนแล้วกัน achievement เดี๋ยวค่อยมาล่าทีหลัง มันมีตั้งอย่างน้อยอะของมันต้องมี7ชิ้นนะครับไม่ใช่7ดิมันต้องมี6ชิ้นเพราะว่าไม่รวมมือ ของมันต้องมีประมาณ6ชิ้นแต่ผมว่ามันไม่น่าจะหยุดที่7หรอกครับ มันน่าจะหยุดที่ไม่8ก็9นะครับ หาไปเรื่อยๆ หยุดฟังสัก5วิ <laughs> 1 2 3 4 5พอ เอ้ยแล้วทางนี้ก็เป็นทางขึ้น แล้วเมื่อกี้เราลงมา อ๋อทางเดิมนี่หว่าเอาเลยหว่า โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับ ไอภาพสแกนนี่มันช่างเหมือนกันทั้งโรงพยาบาลเลยตรงนี้อ๋อทางเก่า ไงก็ต้องเป็นทางนี้ดิขึ้นทางนี้ มันจะห้ำไหมห้ำไหมไม่ห้ำนะ ห้ำไหมไม่ห้ำนะโอเค map ไม่น่าจะ random แล้วนะครับมันน่าจะ random เฉพาะ ครั้งแรกนะครับแบบว่าโหลดมาปุ๊บแล้วก็ random ใหม่แต่เอ้ย what อะไร random ใหม่แล้วก็ ตอนนี้ก็ยึด map นั้นนะครับ map ที่ random มาแล้ว what is this อะไรอ่ะ ใช้บัตรไดตัวหนา มันคืออะไรหนา ตายหนาไม่เอาอันนี้ออกมาเนี่ย จำเป็นเหรอครับ ดูไปน่าจะเป็นไม้ขีดไฟนะครับ <sighs> ไม่เอาแล้วได้ไหม ทรมานตัวเองเหลือเกินนะครับ มันไม่เจอกระดาษแล้วครับสะบึดสะบึดสะบึดก็ไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> เสียงแม่ง โอ้โห ข้างล่างมีอะไรไหม ข้างล่างก็เป็นทางใหม่ ขอไปตรงๆก่อนดีกว่านะครับ โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอว่าจะ มึงเป็นผู้ชาย มึงร้องแมนๆหน่อยได้ไหม <laughs> เอาแล้วครั้งนี้จะไม่เจอสักอันเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะบึดสะบึดว่ะสะบึดว่ะสะบึดว่ะ เจอแล้ว โอเค จับทริคได้นะครับ แต่ว่าผมว่า ฟัง 30 วิ เฮ้ยสะบึดสะบึด ผมว่าถ้าจะเล่นให้จบนี่แม่งต้องเปิดโหมดจริงจังแล้วค่อยเล่นนะครับ <laughs> เหมือน Emily Want to Play นะ เล่นเองไม่น่าจะจบนะครับ เล่นไม่ใช่เล่นเอง เล่นแบบ ผ่อนคลายไม่น่าจะจบ เฮ้ย เฮ้ย มึงไม่สะบึดอ่ะ มึงฮ่าอย่างเงี้ย ไม่ดีนะ ไม่มีของใช่ไหม โอ้โห หายากหาเย็น เฮ้ย เจอแล้วสะบึดสะบึด โอเคครับ ไม่มี ไปต่อจ้า เกมนี้มันดีตรงที่ว่าเวลาเราวิ่งแล้วมันเหวี่ยงนี่มันเหวี่ยงหัวไปด้วยนะ เหมือนเหวี่ยงหัวตามสิ่งที่เรา ทิศทางที่เราเหวี่ยงนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มีเสียงก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้องหา เสียเวลา มันน่าจะมีเครื่องหมายแบบว่า มีไอเทมที่ทำให้เรารู้ว่าเราเคยมาตรงไหนแล้วหรือบ้างหรือเปล่านะ แบบว่า ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ มันไม่งั้นอย่างนี้แม่งโคตรงงอ่ะ แล้ววิ่งวนไปห้องเดิมนี่ไม่ใช่รู้นะเนี่ย วิ่งจนอ้วกนี่ยังหาไม่เจอเลย เฮ้ย แน่สะบึดสะบึดเหรอ <laughs> จะไปต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 22 นาที อ่ะ แล้วไอตัวจับเวลานะมันจะไม่หายไปนี่หว่าลืมไป มันก็จะติดไว้ในคลิปเนี่ยนะกรรม เวรกรรมอะไรอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยไงมาสะบึดสะบึดแถวนี้เฮ้ยมันเกินแล้วนี่หว่า เกินหน้าที่เราอ่านเมื่อกี้ละ ไหนดูดิ ไม่มีรูปอ่ะ
I've definitely crossed.
อยากจะดูรูปซะหน่อยนะ ขวาร้ายซ้ายดีน่ะ เขาบอกมาโบราณเขาบอกไว้ เอ๊ะมันคุ้นเหลือเกินนะ เฮ้ย เกมนี้นี่อย่าเดินติดกำแพงนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวดำๆนะมันจะออก <laughs> มาจากกำแพงนะครับ สี่แยกเลยเหรอ ทางตรงดีกว่า เฮ้ย มันมีห้อง ฟังเพลง เพื่อ achievement ของเรา เฮ้ย ไม่ซื้อบึ้ดมาได้อันนี้มาอีกแล้วครับ มีประโยชน์อะไรอย่างนั้นเหรอ ใครรู้ก็ช่วยบอกไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ ว่ามันใช้อะไร การมีไอเทมแต่ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงเนี่ย มันค่อนข้างเสียเปรียบ แล้วไอเทม3ถึง6นี่แม่งคืออะไรวะ ไม่มี เมื่อกี้ผมเห็นห้องหนึ่งนะครับ เฮ้ย ฮ่อไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ อย่าตามมานะไฟ Oh my god ยังไม่ถึงเวลาตายของข้าอ้าวมีสบึดสบึดเหรอ ข้างนอกก็มีนะสบึดสบึดอ่ะ <laughs> มาเป็นตัวเลยอ่ะเหลืออีกอันเดียว อย่านะ อย่านะ อย่าตามมานะ อย่าตามมานะ โอ้ย เฮ้ยมันสบึดว่ะสบึดว่ะ เพื่อกระดาษ เพื่อกระดาษเราทำได้ เราทำได้ มาทางไหน มันอยู่ไหน ไอ้ชา มันอยู่ไหนล่ะจ๊ะ <laughs> มันอยู่ไหนล่ะ โอ้ ตรงนู้นไม่ได้ ตรงเนี่ย stop ปุ โอ้ย ขนนี่ลุกเลย ฟัง วิทยุสบายใจ ไม่ละ ไม่ละ ไม่สบายใจแล้วแม่งตามมาว่ะ เราควรไปในห้องที่มันมีแสง นี่ไง ขึ้นชั้นบนแล้วมึงจะฟิ้งทำไม เสียงนี่ใช้ได้เลยนะครับเกมนี้ อาจจะไม่ได้กดดัน เชื่อแม่งจับขากู หนีตรงๆอ่ะมันก็รอดนะเว้ย เสื่องหนีขึ้นบนแล้วไอ้ตัวหายนี่มันทะลุกำแพงได้ไง ผมว่ามันเป็นเกมที่ตื่นเต้นดีนะ แต่ว่าไม่ดีตรงที่ว่ามันไม่สามารถปรับอะไรได้มากเท่าไหร่ ความเซนซิทีฟของเมาส์เนี่ย <laughs> กูต้องไปซื้อเมาส์แพงๆมาใช่ไหมเพื่อจะเล่นเนี่ย จะได้ปรับได้ โอเค คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ อยากรู้เหลือเกินว่า คือ spoil มาเลยก็ได้ว่าของ1ถึง7ของ1ถึง8เนี่ยมันคืออะไรนะครับ บอกมาให้หมดเลย เดี๋ยวไปหาเก็บเอานะ <laughs> บอกวิธีใช้ด้วยก็ดีนะโอเค สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับผม บ๊ายบาย